บี วัน หลอดไฟ แอล อี ดี สว่างนานไม่กลัวดับ
คุณผู้ชมครับลำพังเรื่องของการจับกุมคนคลั่งก็ว่ายากแล้วแต่คนคลั่งคนนี้เป็นนักมวยมาดูความยากในการจับคนคลั่งที่เป็นนักมวยว่าต้องใช้คนกี่คนถึงจะเอาคนนี้ลงมาได้ครับ เล่นเอาเหงื่อตกกันตามๆกันคนคลั่งแรงเยอะอยู่แล้วแล้วเป็นอดีตนักมวยซะด้วยกำลังวังชายังคงดีอยู่นะครับนะฮะตำรวจสภ.บ้านไทรจังหวัดบุรีรัมย์นะครับได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีคนคุ้มคลั่งอาละวาดครับอยู่ภายในบ้านสลาสงพื้นที่อำเภอนางรองครับก็เลยมีการประสานขอกำลังทั้งฝ่ายปกครองทั้งกู้ชีพกู้ภัยและตำรวจเข้าไปช่วยกันจับกลุ่มผู้ชายคนนี้เพราะว่าชาวบ้านเขาบอกว่านี่นายคนนี้ คุณตำรวจระวังให้ดีนะเขาชื่อมนัสชัยนะอายุสามสิบเป็นนักมวยเก่าร่างกายแข็งแรงมากแต่เขาคลั่งเพราะเขาเป็นผู้ป่วยจิตเวชอ่ะพอเจ้าหน้าที่ไปถึงแน่นอนนะฮะมนัสชัยไม่ยอมให้คุมตัวง่ายๆวิ่งหนีเข้าไร่มันโอ้มันก็ชุลมุนกว่าจะจับได้เนี่ยฮะคุกดินคุกฝุ่นกันไปจับทีก็มุดทีจับทีก็ดิ้นทีจับกันอย่างทุลักทุเลต้องขับรถตามกันครับคุณผู้ชมจนในที่สุดสามารถจับตัวเอาไว้ได้วิ่งห่างจากบ้านไปสักห้ากิโลแต่กว่าจะเอาลงเปได้นี่ก็โอ้โหเล่นเอาเหงื่อตกใช้คนหลายคนในการจับกลุ่มจังหวะที่พามนัสชัยนะจะไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลแหมด้วยความเป็นนักมวยนะฮะแรงเยอะนะต้องใช้เจ้าหน้าที่สิบคนล็อกตัวแล้วก็เอาลงเปนะครับด้านปลัดกลุ่มงานความมั่นคงของอำเภอนางรองบอกว่าตัวของผู้ก่อเหตุเนี่ยเดิมทีมีนิสัยก้าวร้าวเคยทำร้ายพ่อนะฮะตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ส่งตัวไปโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับไปบำบัดแล้วก็ไปตรวจหาสารเสพติดต่อไปแต่เบื้องต้นเขามีอาการประวัติทางจิตนะฮะแต่ว่าน่าจะมีการเสพยาร่วมด้วยก็เลยมีการคลุ้มคลั่งขนาดนี้นะครับ